cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน อี เอส พี แปดสองหกหก เซ็นเซอร์วัดค่าคลอรีนน้ำประปาสระว่ายน้ำ อาร์ เอส สี่แปดห้า วัดค่า ศูนย์ถึงยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร รุ่น เอส เอ็น สามศูนย์ศูนย์สาม แอล ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้นะจะเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดระดับคลอรีนในน้ำเองไม่ว่าจะเป็นในน้ำดื่มน้ำตามแหล่งธรรมชาติหรือว่าในสระว่ายน้ำอะไรก็สามารถวัดได้นะ ตัวนี้สามารถวัดค่าได้ที่ศูนย์และสูงสุดที่ ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะฮะ แล้วก็จะมีการแสดงค่ามาที่หน้าจอ Serial Monitor กับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งค่าจะเหมือนกันนี้บอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าในช่วงการทดลองการทดสอบ คิดว่าผู้ใช้งานอาจจะมองตัวนี้ไม่ชัดนะ เนื่องจากว่าจอมันเล็กนะผมเข้าใจ เดี๋ยวอาจจะมีซูมให้ดูเป็นบางช่วงว่าค่ามันเท่ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางเราขอปิดการจ่ายไฟไปก่อน จะเห็นว่าถ้ายังไม่มีการจ่ายไฟเนี่ยเขาจะขึ้นยังไงนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน อี เอส พี แปดสองหกหก เซ็นเซอร์วัดค่าคลอรีนน้ำประปาสระว่ายน้ำ อาร์ เอส สี่แปดห้า วัดค่า ศูนย์ถึงยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร รุ่น เอส เอ็น สามศูนย์ศูนย์สาม แอล ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรรายละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับข้อมูลได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์นี้ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหน ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนกับทางเรา ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ข้างบนตรงนี้ฮะจากกดที่เข้าไป เขาจะปรากฏตัวไฟล์ที่ผู้ใช้งาน ทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่ด้านหลังกดเข้าไป เขาจะพาผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่ต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ในเครื่องก่อนครับก็ถ้ามีโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip อยู่ในเครื่องอยู่แล้วก็ทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์สามโฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library นั่นเอง จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut โฟลเดอร์ทั้งสามนี้จะเป็น Copy หรือ Cut ก็ได้นะจากนั้นนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library ทั้งสามนี้ลงไป ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมาครับให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งเมื่อทำการย้อนกลับเข้ามาแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะจนไปถึงข้อที่ห้าผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างทั้งหมดนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะจะได้แบบนี้ จากนั้นทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port นะแล้วทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งานของผู้ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก ที่เลือกเป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี หนึ่งสอง อี Module ใช้เป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเกด้านบนเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ได้นะจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอัปโหลดโค้ดนานเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาในส่วนนี้ให้ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done Loading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะฮะต่อมาครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะสามารถเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่อยู่นี้ได้นะฮะเมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น สี่ พันแปดร้อย ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor นะจะมีข้อความระดับคลอรีนในน้ำปรากฏขึ้นมา โดยจะมีหน่วยวัดเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรนะฮะและในหน้าจอ โอ แอล อี ดี ก็จะมีข้อความเหมือนกันแต่ว่าเราไม่สามารถเขียนเป็นภาษาไทยลงในหน้าจอ โอ แอล อี ดี ได้ ดังนั้นแล้วเราจึงเขียนเป็นภาษาอังกฤษเป็น chlorine level แทนไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเรายังไม่ทำการจ่ายไฟนะ ค่าเขาเลยเด้งเป็น over เดี๋ยวเราทำการจ่ายไฟเข้าไป น้ำที่อยู่ในตัวแท่งทดสอบตอนนี้เป็นน้ำเก่านะที่เราใช้ทดสอบนะเป็นน้ำที่มีคลอรีนสูงนะฮะจะเห็นได้ว่าระดับคลอรีนที่เซ็นเซอร์วัดได้ในขณะนี้คือเต็ม max เลย ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะเข้มข้นมากๆ เพราะว่าเราผสมทิ้งไว้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการทดสอบเลย แต่ว่าในช่วงการทดสอบนี้ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าจอ นะ ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะโอเค ในส่วนของการทดสอบเราจะใช้อะไรบ้าง เราจะมีเป็น น้ำดื่มที่เป็นน้ำบริสุทธิ์น้ำเปล่าปกตินะไม่แน่ใจว่าพอไหมถ้าไม่พอเราค่อยเปิดขวดใหม่ เพราะจะเป็นน้ำที่ผสมคลอรีนเข้มข้นไว้ อันนี้เราผสมคลอรีนทิ้งข้ามคืนไว้คลอรีนสามก้อนกับน้ำไม่ถึงลิตร มันก็เลยเข้มข้นจัดๆเลย แล้วก็ต่อมาคือเป็น อ่างล้างเคมี นะเป็นอ่างน้ำเปล่านี่แหละ แต่ว่าด้านในมันมีพวกสารเคมีตกค้างอะไรอยู่เพราะว่าเราใช้ มาสี่งานละ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยแล้วกลิ่นก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ใช่เลยกลิ่นแรงมาก นะฮะ อันดับแรกเลย อันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นน้ำคลอรีนเข้มข้น เพราะฉะนั้นค่าที่เขาวัดได้เลยสูงมาก เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะ อยากให้คุณผู้ชมเห็นนะอยากให้ผู้ใช้งานเห็นครับว่าเออค่าตัวเลขมันเปลี่ยนเดี๋ยวผมหา อะไรมาลองมันไม่รู้ได้ป่ะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้น่าจะเห็นนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวผมซูมให้พอประมาณ ประมาณนี้โอเค ได้ได้แล้ว แล้วก็เถิบมานี่นิดนึงมานี่มานี่หน่อยอ่ามานี้โอเคในช่วงของการทดสอบ เราจะเริ่มจากการล้าง ล้างตัวน้ำคลอรีนนี้ออกก่อน นะโอเคทำการหมุนคลายมาได้เลยนะตัวนี้เรียกว่าฝาทดลองนะเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนเกลียวเอาไว้ล็อกแล้วก็ส่วน ที่เก็บน้ำทดสอบนี่นะทำการหมุนเกลียวออกมา หมุนออกมาเลย เกลียวค่อนข้างที่จะถี่ แล้วก็ลึกพอประมาณนะทำการเทน้ำทิ้งไปเลย นะจากนั้นวางไว้ก่อน ทำการใช้กระดาษทิชชู่นะเช็ดให้มันแห้งเช็ดทำความสะอาด ทำความสะอาดอะไรทำความสะอาดน้ำที่มันมีคลอรีนปนเปื้อนอยู่นั่นเอง นะฮะ อาจจะเป็นความชื้นเป็นน้ำที่มันมีสารคลอรีนปะปนพยายามเช็ดออกอย่างนี้ นะตรงแท่งเนี่ยโดยเฉพาะส่วนปลายโดยเฉพาะส่วนปลายตรงเนี้ยพยายามเช็ดออกให้ดีๆนะฮะ อ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำการล้างด้วยก็คือ ตัวฝา นะอันนี้อาจจะล้างได้ไม่ละเอียดนะ โอเคอันดับแรกใช้ทิชชู่เช็ดด้านในวนไปก่อนจะลงได้ไม่สุดหรอกนะพอประมาณ จากนั้นใช้เป็นน้ำเปล่า โอเคซูมออกเลยแล้วกัน <laughs> มันมองไม่ค่อยเห็น โอเคอันนี้ ใช้เป็นน้ำเปล่า เติมน้ำลงไปพอประมาณ โอเคประมาณนี้จากนั้น ใช้เป็น cotton bud หรือว่าก้านสำลีนะฮะ เช็ดเช็ดอาจจะถูพยายามถูให้มันออกขจัดคราบที่มันแน่นนิดนึงเอาเราไม่สามารถที่จะขจัดคราบออกได้หมดเกลี้ยงหรอกฮะแต่ว่าก็พยายามกำจัดให้มันออกได้มากที่สุดโดยเฉพาะบริเวณตรงเกลียวตรงนี้ นะเพราะว่า มันมีเรื่องของ การสารตกค้างอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะ เออพยายามทำความสะอาดไป เดี๋ยวเราในส่วนนี้เราทำความอ่าเราทำความสะอาดสองรอบ นะ รอบนี้คือการใช้ ก้านสำลีในการขัดด้านในเป็นส่วนลึก อ่ะโอเคพอประมาณแบบนี้ แล้วก็เทน้ำทิ้งหรือ ต่อมาล้างที่สอง นะล้างครั้งที่สอง เหมือนเดิมฮะใช้น้ำเปล่า เทลงไปพอประมาณ อ่ะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเต็มนะเพราะว่ารอบนี้เราจะทำการเขย่านะใช้อุ้งมือตรงนี้อ่ะ อุดรูไว้แบบนี้อ่ะน้ำจะไม่ไหลแต่เราทำการเขย่า พยายามกดให้มันแน่นๆหน่อยนะเดี๋ยวมันน้ำกระชอกออกมาไปโดนพวกเซ็นเซอร์ โดนอะไรที่มันใช้ไฟฟ้าได้เดี๋ยวมันช็อตนะเขย่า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 ไปแบบนี้ อ่ะพอประมาณ โอเคแล้วก็เททิ้งเลย จากนั้นอันนี้จะเป็นการเติมน้ำเปล่าอ๋อผมลืมบอกไปนะฮะว่า ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ ถ้าเขาไม่โดนน้ำเนี่ย บางทีมันจะรวน นะอันนี้วัดต่อไหมเห็นไหมมันไม่ได้วัดต่อใช่ไหมแบบนี้ ทำการกด reset ไปเลยนะฮะกด reset ไปก่อน ลืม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 ขออภัยถ้าเป็นของบอร์ด Arduino มันจะไม่มีค่ารวนอย่างนี้ มันจะไปต่อของมันเลย เดี๋ยว reset บอร์ดไป โอเค เปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาใหม่ อ่ะค่าเขาจะเป็นศูนย์ อันนี้คือในกรณีของ อี เอส พี สามสิบสอง มันไม่ค่อยเสถียรแต่ถ้าเป็นของ Arduino มันจะ ค่ามันจะไหลต่อไปเรื่อยมันจะกลายเป็นศูนย์อันนี้คือถ้าไม่ลงน้ำและไม่มีความชื้นนะ ค่าที่เขาวัดออกมาน่าจะเป็นศูนย์มิลลิกรัมต่อลิตรแต่ถ้าอยู่ในน้ำก็อีกเรื่องนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเติมน้ำเปล่านะนี่น้ำเปล่าปกติเลย อ๋ออีกเรื่องนึงคือ อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเวลาเราเติมน้ำอ่ะอย่าให้มันล้นอย่าให้มันเกินอ่าเกินขอบตรงนี้ เพราะด้านบนจะเป็นส่วนเกลียวเวลาเรา ดันลงมา ชิ้นส่วนของเขามันจะไปกดน้ำขึ้นอีกทีนึงทำให้น้ำมันระดับน้ำมันเพิ่มสูงมันอาจจะล้นได้ดังนั้นแล้วพยายามใส่อย่าให้มันถึงขีดตรงนี้อาจจะใส่ต่ำกว่าลงมาหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะโอเคนี่ผมจะใส่ลงไปพอประมาณนะ ประมาณหนึ่งในสามอันนี้ผมส่งใส่ลงไปหนึ่งในสามนะ โอเคใส่ลงไปหนึ่งในสามจากนั้นก็เอากลับเข้าที่เดิมนะเข้าตัวเซ็นเซอร์ แน่นอนมันมีน้ำกระชอกมาแน่นอนสังเกตได้จากน้ำเห็นไหมเริ่มไหลแล้ว โอเค ซึบซึบ หมุนให้แน่นหมุนให้แน่น โอเคพอแน่นแล้วยังไงต่อ อ่ะอิงเขาไว้อย่างนี้ นะให้เขาอิงกันไว้อย่างนี้ ให้น้ำมันท่วมตัวหัวเซ็นเซอร์ตัวหัวโลหะด้านในที่เป็นตัววัด นะจากนั้นทิ้งไว้นิ่งๆห้ามแตะเด็ดขาด นะเพราะเกิดว่ามีการขยับเนี่ย ค่าของเขาจะเพี้ยนอ่ะอย่างที่เห็นว่าตอนนี้ ค่าที่เขาแสดงมาได้อยู่ที่ประมาณศูนย์ ตอนนี้ ศูนย์จุดสี่สาม มิลลิกรัมต่อลิตรคือถ้าเป็นน้ำดื่มปกติมันจะมีค่าคลอรีนในน้ำต่ำมากๆและถ้าเป็นน้ำดื่มที่ได้มาตรฐาน จะไม่มีคลอรีนในน้ำเลยนะอ่ะเห็นว่านี่เป็นน้ำดื่มที่มีแบรนด์ของคนไทยที่เรารู้จักกันอย่างดีนะฮะมันก็เลยไม่มีคลอรีนในน้ำนั่นเองนะครับก็คือสามารถดื่มได้โดยไม่มีอะไร นะ ครับ โอเคต่อมา เราเห็นค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของเขาแล้วเมื่อมีน้ำทดสอบต่อมาเราจะทำเป็นค่ากลางๆก็คือน้ำที่มีคลอรีนผสมอยู่แต่ไม่มาก นะ อย่างที่บอกฮะว่าเราจะใช้เป็นน้ำคลอรีนเข้มข้น ในการเข้ามาช่วย <coughs> แล้วจะทำยังไงล่ะ เออชึบขออนุญาตเปิดนี่ออกก่อน เราจะทำการผสมคลอรีนลงไปแต่ว่าด้วยความที่ ตัวตัวฝาทดสอบมันค่อนข้างจะเล็กนะแค่ยี่สิบมิลลิลิตร นะแค่พื้นที่ยี่สิบมิลลิลิตรเนี่ยทำให้เราไม่สามารถผสมน้ำคลอรีนเข้มข้นลงไปได้มาก ผมแนะนำให้ใช้เป็นแค่หนึ่ง หยด หนึ่งถึงสอง หยดโดยประมาณแต่ถ้าใครนะฮะที่ไม่มีหลอดหยดน้ำล่ะ ให้ใช้อะไร ให้ใช้เป็น ก้านสำลี cotton bud แบบนี้ก็ได้นะฮะ ทำการเปิดฝาคลอรีนมาโอ้กลิ่นแรงมากแค่เปิดฝาเนี่ย <coughs> มันเข้มข้นมากฮะผมผสมเอาไว้ โอ้ยแสบมือ อ่ะแค่พอให้เขา ชุ่มอ่ะแค่พอให้เขาชุ่มตัวหัวสำลี แบบนี้ก็พอขออนุญาตปิดฝาไม่ไหวกลิ่น สุดมากกลิ่นสุดมาก นะแบบนี้แล้วก็หย่อนทิ้งลงไปจุ๋มแบบนี้ ซึ่งผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะว่า ปริมาณน้ำเนี่ย น้ำปลาน้ำดื่มเนี่ย กับไอตัวคลอรีนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย มันจะเจือจางได้มากแค่ไหนนะก็เลยเดี๋ยวขอคนผสมกัน คนคนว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 นถูถูไถไถไปไหนนิดนึง ถ้ามันเยอะเกินไปเราต้องผสมน้ำอีกหนึ่งรอบนะฮะอันนี้โอเคอ่ะประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปในตัวเซ็นเซอร์ โอเค อุ้ยอ้าวน้ำ โอเคอ่ะแน่นมานี่ จากนั้นก็อิงทิ้งเอาไว้เหมือนเดิม นะอย่าให้อ่ะลืมเขย่านิดนึงให้เขาเข้ากัน mix and match โอ้วันนี้ผมรับบทเป็นบาร์เทนเดอร์นะฮะทำการ shake เข้าไปโอเคประมาณนี้พอนะก็วางทิ้งไว้แบบนี้ อ่ะ ค่าตอนนี้เห็นว่าค่าคลอรีนอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิกรัมต่อลิตรเพราะว่าเราทำการเขย่าเขานะ ในการเขย่าบางทีมันค่ามันจะเพี้ยนนะเดี๋ยวปล่อยเขาทิ้งไว้สักแป๊บนึงให้ค่าเขามันนิ่งก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสามารถเจือจางได้มากแค่ไหนถ้าไม่สามารถเจือจางได้ก็ต้องเติมน้ำลงไปอีกนะ โอเคดูทรงว่าผมคงต้องเติมน้ำลงไปอีกเพราะว่าอ่ะลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอเคไม่ต้องเติม อ่านี่คือน้ำเริ่มเจือจางนะพอค่ามันนิ่งน้ำมันนิ่งอะไรแล้วเขาจะเริ่มเจือจางนะฮะ โอเคค่าเจือจางตอนนี้ระดับคลอรีนอยู่ที่ประมาณ สิบหก โอเคกำลังไล่ลงเรื่อยๆเดี๋ยวผมขอคาดการณ์ก่อนเลยนะว่าเขาจะลงไปถึงระดับไหน อันนี้ลงไปประมาณ ยี่สิบห้า ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองสาม คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสิบ ไม่น่าจะเป็นหลักหน่วยแหละ ว่าเจอตามลงไปประมาณนั้น อาจจะอยู่ที่มาหลักหน่วยฮะ ไม่เก้าไม่เก้าก็สิบมิลลิกรัมต่อลิตรประมาณนี้นะแต่อันนี้คือแค่แสดงให้เห็นนะครับว่าโอเคมันสามารถวัดระดับคลอรีนได้สูงสุดและต่ำสุดและค่ากลางๆที่เจือจางประมาณไหนนะไม่ใช่ค่า ที่ ตรงมากแต่ว่า ก็ยังสามารถวัดได้นะอันนี้คือต้องปล่อยให้เขานิ่งนิดนึง ผมแนะนำตลอดนะครับว่าอย่าพยายามไปแตะต้องขยับอะไรมันเพราะว่าเรื่องของการวัดอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับการวัดค่าไม่ว่าจะเป็นคลอรีนเป็นแอมโมเนียนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเนี่ย พยายามอย่าไปแตะต้องเขา นะเพราะถ้าเกิดว่ามีการขยับแตะต้องค่าเขาจะเพี้ยนรวมไปถึงแม้กระทั่งอุณหภูมิ นะเมื่อกี้ตัวผมบังตัวเซ็นเซอร์อยู่ ค่าของเขาก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งอันนี้ผมเปิดทางให้ลมมันพัดเข้ามานี่เป็นลมจากแอร์ค่าเขาจะได้อีกค่าหนึ่งเพราะฉะนั้นบางทีมันไม่ตายตัวขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยนะครับนะเนี่ยก็พยายามอยู่นิ่งๆนิดนึงอ่ะอย่างที่บอกไปถ้าจะมาไม่กล้าก็สิบประมาณนี้นะค่าก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ